สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ราชภัฏชัยภูมินะครับ วันนี้เราพาเดอะแก๊งขึ้นหลังเขาตาดโตนนะ ตามที่คุยกันไว้นะนู่น
เรียกร้อง
นู่นนะฮะ บางคนมาร้องนะเจ็ดโมง <laughs> โอเค ไปไปไปหาแก๊งกัน
แชมเปญ ยิ้มหวาน หนูชื่ออะไรคะลูก
ชื่อสุภัสรา
สุภัสรานี่ชื่อชื่อในวงการนะ ไม่ใช่ชื่อจริง
ไปเร็ว ถ้าพาไปเร็วทำไงคะ แต่ถ้า
แทงเสบียง
ตอนเนี้ยพี่เห็นท่านะ
อันนี้อันนี้จะเอาคันชมพูเข้าป่าใช่ไหม
ได้จะลงเขา แบบจะไม่รอใครเลยอ่ะ ไม่ต้องเรียกนะเวลาลงเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ตัดน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยปั่นปั่นมาเลยครับ ปั่นมาเลยมันไม่ลื่นมันไม่ลื่น เอาคนขี่ดื้อ ไปไปเปลี่ยนไปปั่นปั่นลูกไป โอ้โหนึกว่าจะลงน้ำเยอะๆ ได้ด้วย หันลงมาแรงๆสิก่อนน้ำก็ตายอะไรอย่างเงี้ย อาชิดขวา โอ้ย What about you flow?
Wait wait here ไปเลย ไปเลย ไปเลย
น่าจะปลอดภัย
ซอย ซอย ซอยเลย
โอ้โห
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพาปั่นจักรยานชื่นชมธรรมชาติกันนะคะ
ไม่ล้มปูนอ่ะทิ้งเลยรถอ่ะไม่ล้มหรอก
อืม
มีผมมีไอซ์มีตุง
สมุทรเยศทำไมไม่รู้โชว์แล้ว
จอดใช่ใช่
เขารอนะฉันปั่นฉันไม่เห็นเธอเลยฉันอยู่คนหลัง
เขารอ
ทำไมปั่นอันนี้รายการปั่นไปบ่นไปใช่ไหมครับ
ก็รออ่ะก็รอแหละรอรอตลอดไม่เคยทิ้ง
ไม่เหนื่อยเพราะปั่นนั่นเหนื่อยเพราะบ่น
โอ้โหไม่โชว์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเอากล้องจับดิ
พี่ตุ่มผมไม่ได้ยินเสียงหมีเลยเมื่อกี้
ไม่ยากไม่ยากทางไม่ยาก แค่ขึ้นไม่ได้ เยอะเกิน
สนามลายที่สูง
อ้าวอ้าวอะไร
อะไรก็ไม่รู้
โอ้มีการลงรถท่านี้นะ พักดื่มน้ำปัสสาวะได้ครับ โธ่
เป็นบุญเก่าเนี่ย
เออ ไม่เท่าไหร่เอาดิ
เขาให้มาปั่น
กว่าพี่จะขึ้นถึงมันก็เลยรถไอแล้วอ่ะ กว่าพี่จะขึ้นได้อ่ะ
ช่วยไม่ได้ ยิ้ม เดี๋ยวก็เหงือกแห้งเองไม่เป็นไรหรอก ถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่นี่เราเราสองคน โอ้ยเลยเบื่อสายยืนโยก มีหน้าซ้ายด้วยเอาต้นไม้เฮ้ย ไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดโอ้โหได้เว้ย ขออีกทีแชมป์ขออีกทีตบเลยตบเลย ทีบเลยตบเลยโอ้ยอะไรวะ อาจำทาง
โอเค ตอนนี้เรามาเลยครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ เราจอดรอคนด้านหลังแป๊บหนึ่งนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปครับไปเลยไปเลย เดี๋ยวล้างท้ายถ่ายภาพสักครู่
โอ้โหนิสัย
นี่นี่ไม่ไม่ไม่เราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็จับมือกันอย่างเงี้ย โอเค
โอ้ล้มอีก สบายฮะ
Wow, new tires, what happened?
อืม เข้ากล้องหน่อย
หมอกไปรับรับป้าหน่อยรับป้าหน่อยหมอกเอ้ย พี่นางลูก พี่ปานยิ้มหน่อย จมจมจม รถก็หนักเลย อย่างนั้นไป ใช่ไหม ใครเขาให้จูง
ไม่ไหวสามแปดหมดแล้วไป
มีที่ปากกันไหม
มี ใครรู้อ่ะ
ว่าเหรอ
ใครอ่ะ เอ้ยสู้ตายค่ะเดี๋ยว เออ
แฟนตาซี
เออ
อร่อยที่สุดในสามโลก
ตอนนี้กินอะไรก็อร่อย ดูแก๊งแม่ๆกันโอ้แต่ละคน
อย่าแกงแม่พูดจาหยาบคายหยาบคายมากที่สุดจริง
ดีแล้วไม่เรียกแก๊งป้าป้า
ป้าน่ะดีแล้วหยาบคายจริง
นะเป็นไงไอ้หนุ่มข้าวต้มมัด
เอาเดี๋ยวกินก่อน มันทั้งมันทั้งทางแล้ว
แชมป์ถ่ายไม่ทันอ่ะขึ้นมาใหม่ รอด ขวางอย่าขวางอย่าขวาง
กระต๊อบ กระต๊อบกระต๊อบ
อย่าขี้โกง
ไม่กล้าเสี่ยง
เออเออเออ เออดีดีนะยังถอด
โอเคถึงแล้ว ยอดหลังเขาตาโตนะจ๊ะ พร้อมเพื่อนสมาชิกนะครับ
ไอติมครับไอติม มับจ่ามับจ่า
เอาตรงไปครับเพิ่มระยะทางนิดหน่อยแล้วก็ไหลลง